3 วิธีที่จะทำให้รู้ว่าเราเนี่ยเหมาะกับการลงทุนสายไหนนะครับ Technical หรือว่า Fundamental สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่หลายๆคนเนี่ยก็ต้องคิดอยู่แล้วว่าเฮ้ยเราเนี่ยเหมาะกับการลงทุนแบบไหนกันแน่ ตอนแรกเราอาจจะคิดว่าเราเหมาะกับการลงทุนแบบ VI ในการวิเคราะห์หุ้น แต่เอาเข้าเป็นจริงแล้วเนี่ยเรากลับไปเหมาะกับการลงทุนแบบ technical มากกว่า ทีเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเหมาะกับการลงทุนแบบไหนนะครับ โดยคลิปนี้นะครับผมก็จะมีการมอง 3 แบบนะครับที่จะทำให้รู้ว่าเราเนี่ยเป็นนักลงทุนสายไหนกันแน่ ข้อที่1นะครับเราเนี่ยอยากจะใช้เวลากับการลงทุนหุ้นเนี่ยมากเท่าไหร่ ซึ่งอย่างที่เห็นได้ชัดเนี่ยนะครับก็คือการลงทุนหุ้นแบบ technical หรือการดูกราฟเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาในการศึกษาการขยับตัวของหุ้น การวิ่งของราคาเนี่ยกลายเป็นว่าเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาในการดูกราฟมากกว่าการลงทุนหุ้นแบบ VI แน่นอน ในทางกลับกันเนี่ยการลงทุนหุ้นแบบ VI เนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้เวลาในการดูกราฟเลย หรือดูอาจจะดูแค่วันละครั้งหรือ 2 ครั้ง แต่จะใช้เวลาไปกับการดูข่าว การวิเคราะห์หุ้นซะมากกว่า ข้อที่2นะครับก็คือเราเนี่ยสนุกกับการวิเคราะห์ธุรกิจไหม ถ้าเป็นนักลงทุนหุ้นแบบ fundamental หรือแบบ VI เนี่ยจำเป็นที่จะต้องวิเคราะห์ธุรกิจในตลาดหุ้นเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย และก็ต้องดูด้วยว่าธุรกิจไหนเป็นเจ้าตลาดธุรกิจไหนเป็นม้ามืด ซึ่งมันจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาในการวิเคราะห์หุ้นตัวนั้นเนี่ยพอสมควรทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเรียกว่าเราจำเป็นที่จะต้องเพลิดเพลินกับการที่จะวิเคราะห์นะครับ อย่างเช่น เราดูหุ้นตัวนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้มันน่าสนใจจังเลย และมันดีกว่าคู่แข่งยังไง แล้วเราก็ค่อยไปวิเคราะห์คู่แข่ง ในข้อสุดท้ายนะครับก็คือเราเนี่ยรับความเสี่ยงจากการขาดทุนได้มากเท่าไหร่สำหรับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการลงทุนหุ้นแบบ technical เนี่ยจะมีความเสี่ยงในการขาดทุนมากกว่า fundamental แน่นอน แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่ซะทีเดียว การลงทุนหุ้นแบบ value investment เนี่ยบางทีหุ้นมันอาจจะตกลงไปถึง 20-30% ได้เลยทีเดียว ทีนี้เนี่ยจิตใจของเราเนี่ยมันรับกับการขาดทุนตรงนั้นได้มากหรือเปล่า เพราะถึงว่าธุรกิจนั้นเนี่ยจะดียังไงนะครับ มันก็จะมีวันที่มันมีปัญหา และมันจะทำให้เราเนี่ยขาดทุนหนักได้ บางคนอาจจะบอกว่า โอ้โห 50% ก็ไหว ลงทุนไปเนี่ย1 ล้านหายไป 500,000 ก็ไหว แต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าโดนจริงๆ ใจมันสั่นเหมือนกันนะ มันไม่ใช่เงินน้อยๆนะ 50% เนี่ย และการเทรดการลงทุนแบบ value investment เนี่ย มักจะไม่มีการตั้ง cut loss ไว้สำหรับการตัดขาดทุนนะครับ 3 ข้อนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยรู้ว่าเราเหมาะกับแนวทางการลงทุนแบบไหนได้มากขึ้นนะครับ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ